สวัสดีครับผมชื่อไอนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ Subscribe ช่องนี้ 10,000 Subscriber นะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะ เกินคาดมากเลยนะสำหรับคนธรรมดาที่ทำ YouTube เป็นงานอดิเรกเล่นก๊อกแก๊กแก๊กอย่างผมนะครับผมดนตรีก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง แกะเพลงบ้างไม่แกะบ้างนะ ทุกวันนี้มันเยอะแล้วครับ สื่อเด็กรุ่นใหม่เล่นเก่งๆอะไรก็เยอะแล้วนะครับผม เข้าเรื่องเลยก็คือ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการได้รับปันผลครั้งแรกนะครับผมของการลงทุนนะครับผม ผมได้ทำการซื้อหุ้น ผมเริ่มเข้าลงทุนในหุ้นเนี่ยเมื่อเดือนมีนาครับ ก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยแหละ ซื้อไปปุ๊บ เกิดวิกฤต circuit breaker อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม ช่างมันนะครับผม ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะซื้อหุ้นได้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องไปสมัคร เป็นสมัครกับโบรกเกอร์ก่อนนะครับผมไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์มันก็จะมีโบรกเกอร์ต่างๆ มีกสิกร กรุงศรี มี scb กรุงเทพ กรุงไทย มีหมดนะครับผม ผมสมัครกับกสิกรครับผม ผมได้การทำการซื้อหุ้น scb นะครับผมไป 100 ตัวนะครับผมที่ราคา 62.87 นะฮะ เมื่อเดือนมีนาประมาณวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้นะครับผมทำไมถึงต้อง scb เพราะผมคิดว่า scb มันใหญ่นะ มันเป็นธนาคารที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม แล้วมันก็ปันผลรู้สึกว่าก็ไม่ได้น้อยอะไรครับผมวิธีการเช็คว่าหุ้นแต่ละตัวปันผลเท่าไหร่อะไรยังไง เราก็ต้องเข้ามาที่เว็บนี้ครับ set.or.th ตรงช่อง get quote เนี่ยแล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจเข้าไปก็อย่าง scb ผมก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็มากดที่ตรงนี้ครับ ข้อมูลสิทธิประโยชน์กดไป หุ้น scb เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย xd เมื่อวันที่ 9 เมษาเครื่องหมาย xd ก็หมายความว่าถ้าใครซื้อก่อนก็จะได้รับปันผล ถ้าใครซื้อหลัง xd ก็จะไม่รับปันผลนะครับผม xd 9 เมษาจ่ายเงินปันผลหุ้นละ 4 บาท เขาเขียนไว้ชัดเจนเลย จะจ่ายเงินปันผลวันที่ 22 เมษาก็คือวันเนี้ยวันที่อัดคลิปอยู่เนี่ย เวลาเที่ยงคืนนะ ผมได้ทำการซื้อไป 100 หุ้น ผมก็ต้องได้ปันผลมา 400 บาทใช่ไหม ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ เอ้ยทำไมเราต้องมาเล่นหุ้นตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม เพราะว่ามันคุ้มกว่าครับผม เพราะว่าถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ย เราได้ดอกเบี้ยเนี่ย ทุกวันนี้มัน 1%ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าถ้าเรามาลงทุนในหุ้นเนี่ย เราก็หาหุ้นที่มันพื้นฐานดีอะไรมั่นคงอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะได้กำไรกว่าอย่างตอนที่ผมซื้อเนี่ย วิธีคิดก็คืออย่างเอาปันผลตั้งนะครับผมหารด้วย ราคาหุ้นตอนนั้นนะครับ 62 จุดเท่าไหร่นะ 87 ผมก็ได้แล้วก็คูณด้วย100นะครับผมก็หมายความว่าได้เปอร์เซ็นต์กำไรต้อง 6.3% นะ ตอนนั้นนะครับผมตอนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย แล้ววันนี้ครับวันที่22เมษายนเนี่ยปันผลมันก็จ่ายมาแล้วครับผมก็เฝ้ารอนะตื่นเช้ามาก็เข้ามาเลย แต่ว่ามันเข้ามา360ครับเพราะว่ามันต้องเสียภาษีอีก 10% คือหุ้น100ตัว ปันผลตัวละ4บาทก็ได้400 400จ่ายภาษีอีก 10% มันหักภาษีนะครับผม ถ้าเราอยากได้เงินภาษีคืนเราก็ต้องไปเอาใบเสร็จไปยื่นตอนจ่ายภาษีสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้กลับมา360ก็เข้ามาแล้วครับเงิน360ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการลงทุนในรูปแบบนี้ด้วยมันดีจังเลยทำไมมัน นี่เรามี passive income แล้วเหรอเนี่ยเงินดอกเบี้ยก็ได้เยอะกว่านะครับผม <laughs> ผมก็เลยเอาเงิน360นี่แหละไปซื้อต่ออีกนะครับผมวันนี้ซื้อกลับเข้าไปอีก5ตัวนะครับผม หุ้น scb ที่ผมมีก็เลยกลายเป็น105ตัว แล้วนะครับผมตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่67เนี่ยผมได้ทั้งส่วนต่างราคาแล้วก็จำนวนตัวที่เพิ่มมาด้วยถ้าผมขายหมดเลยตอนนี้105ตัวเนี่ย ผมก็จะได้เงิน 7,000 แต่ว่าผมลงเงินไปตอนแรกเนี่ยคือใช่ไหม 6,200 ได้กำไรประมาณ 10% แล้วฮะ เป็นอะไรที่ Amazing มากน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นการลงทุนนะครับผมก็คือเราก็ปล่อยให้เงินทำงานของเราไป แล้วครั้งนี้มันเป็นการลงทุนที่แบบ มันมีตัวตนนะก่อนหน้านี้ผมก็เคยเทรดคริปโตบิตคอย ETH XRP OMG อะไรมา ก็ เลิกเล่นไปแล้วนะครับผมคริปโตก็เลยมาลงทุนในหุ้นแทนแต่เรื่องพวกนี้ก็ต้องศึกษาตลอดครับผมว่าหุ้นตัวไหนมี การจ่ายปันผลอะไรยังไงครับผมข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยก็มีหมดนะ อย่างถ้าเพื่อนๆจะลงทุนเพื่อนๆก็มา ดูใน set50 ก็ได้ครับผมหมายถึงว่าเป็นหุ้นที่แบบมีปริมาณซื้อขาย ดีแล้วก็แบบ บริษัทใหญ่อะไรเงี้ย50ตัวแรกนะครับผมก็ไปซื้อสิพวก Advance เนี่ย Advance ก็คือ AIS AOT ก็สนามบิน BBL หุ้นธนาคารเนี่ยถ้าตัวไหนขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วก็จะไม่ได้รับปันผลนะครับผม ก็มีดีเทลที่ต้องศึกษากันไปอีก คลิปนี้ไม่ใช่คลิปมาชวนลงทุนหรือว่ามา สอนหรือว่ามาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือการลงทุนเนี่ยมันก็ต้อง รับความเสี่ยงกันเองครับผมเพราะว่าไอ้หุ้นพวกนี้เนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันมีการผันผวนขึ้นๆลงๆครับแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น่าซื้อเพราะว่า หุ้นแต่ละตัวมันราคามันตกครับผมตลาดมันราคาตก ก็ จริงๆผมก็มีตัวอื่นอีกนะครับผมแต่ผมปิดไว้ไม่ให้ดูนะ <laughs> ภาพรวมโดยรวมพอร์ตผมก็ยังบวกอยู่นะตั้ง 4% น่ะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมคิดให้ดูว่าหุ้นตัวละ100เอ้ยไม่ใช่สิหุ้น100ตัวเนี่ยได้ปันผล4ตัวละ4บาทก็ได้400หักภาษี40ใช่ไหม400ลบ40ก็เหลือ360 ก็คือ สุดท้ายนี้ก็ต้องไป ทำการบ้านกันเองครับว่าเราจะวางเงินไว้ที่ไหน ตรงไหนที่เงินของเราจะปลอดภัยและจะเติบโตได้ ก็ ต้องไปทำการบ้านกันเองนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กันได้คอมเมนต์กันได้นะครับ มีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย